เหตุการณ์สดๆร้อนๆนะฮะ เหล่าบรรดานักวิ่งเนี่ย รวมตัวกันที่สวนหลวงรเก้านะฮะเพราะว่ามีการจัดกิจกรรมวิ่งโดยการใช้ รางวัลเนี่ย ใหญ่ๆนะฮะมาล่อ โดยค่าสมัครของแต่ละคนเนี่ยหกร้อยถึงหกร้อยห้าสิบบาท เมื่อถึงวันจัดงานก็คือวันนี้เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ย เกิดไปที่สวนหลวงก็คือว่าไม่มีอะไรเลย มีแต่พิธีกรคนเดียวแล้วก็ไม่มีอะไรเลยสักอย่างหนึ่ง เหล่าบรรดานักวิ่งก็รู้ละว่าว่าว่าตัวเองโดน ก็เลยเอาตัวของผู้หญิงคนเนี้ย สอบสวน สรุปว่ามีเงินอยู่แค่พันสามจะคืนทั้งหมดให้พันกว่าคนเนี่ยก็คนละสิบบาทหรือว่าคนละหนึ่งบาทนี่แหละ ตำรวจก็เลยเห็น ไม่ดีก็เลยพาไปสอนอประเวศตอนนี้ เหล่าบรรดานักวิ่งไปสอนอประเวศนะ
เนี่ยเขาโอนให้เนี่ยโอนคืนให้พี่เนี่ยเจ็ดร้อยแต่เงินในบัญชีมีพันสาม
ใครได้ออกไปก่อนนะใครได้ออกไปอ่ะเฉลี่ยมา
สามได้คนละสิบบาท
เหลือคนละสิบบาทนะคะตอนนี้มีเงินพันสามเหลือคนละสิบบาทแล้วนะตอนนี้นะสิบบาทไม่ได้ค่ะบาทหนึ่งอ๋อบาทเดียว
บอกสามแสนนี่เหลือพันสาม
เหลือพันสาม หายไปเลย นั่งสบายจังค่ะออกมาหน่อยไหม ได้ มาคุยกันดิ
ขอที่เดียว ขอที่เดียวจริงๆ ขอที่เดียว
ไม่มีสนุกเลย เปิดเดือนมีนา จะเป็นบริษัทผ่านมีนา ไม่ไปดิ ไม่งั้นมันไม่จบไปยังไงไปสอนอไปยังไงอ่ะไปแล้วไปไปเออแล้วไปสอนอแล้วทำอะไรต่อไปสอนอแจ้งความมารอจะแจ้งความอยู่ เออเนี่ยพี่รอพี่อยู่ตั้งนาน
จะลากมันออกมา นั่งนี้พี่นั่งนี้นะ
พี่พี่ไปเยอะ ทำไมนี่เหรอ
อะไรอ่ะ
ห้าร้อย โอ้ยแม่งเอ้ย
ว่าไม่มีหรอก
เราโอนคืนไปแล้วคนนึงพี่เมื่อกี้
เงินในบัญชีมีพันสามอ่ะ
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยกระชากเลย
ผมให้พี่มันเจ็ดร้อย ดูดิ
น้อยจบเลย